สวัสดีครับมื้อนี้ไทอีสานสร้างศิลป์มา หาฟานโฟนครับ ติดตามชีวิตพานโฟน ยามหนูครับผม
ลูกหนูอ่ะโทษ เออ
ใส่หลายวันไหนโฟน
ว่าจะนี่ใส่จักหลังสี่หาหลังหมดตัว ก็ไปเทิงโน่นพุ่น
มีจักหม่องนี่
โอ้หลายครับ ที่มอง
ว้ายคือมาไกลครับแท้
หอดบ้านน้ำอ้อมไปเนาะ นี่มันได้ผลในบ้านน้ำเย็นไปได้นี่
โอ้โธ่ ปานโฟนแม่คือคักแท้วะหากินไกลแท้วะ ฮึ
จม
โอ้ยมาหาเตะหญ้าใส่กันดอก ตัวจริงเสียงจริงครับมื้อนี้ <laughs> อ่าโฟน ช่วงนี้เฮ็ดอิหยังอยู่บ้าน
เออผมขับรถดำตัว
ขับรถดำมื้ออื่นไปบ่
ผมก็ไม่รู้คือกันว่ามีงานบ่มี
โอ้โห
มื้อนี้กำลังหยุดงาน
ครับ อ๋อมื้อนี้หยุดงานก็เลยหาหาหางหนู
งานทางเพิ่งได้ก็ได้โอ้โหเบิด ไปเอาไป สองตัวสองตัว
ปอดกบคือใหญ่คักแท้
โอ้ตัวหนึ่ง
ว่ามันขวดน้ำ
พ่นพ่นนั่นตัวหนึ่ง
โอ้คือสิเก่งแท้
พ่นพ่น
โอ้กบยักษ์
พ่นนั่นตัวหนึ่งอ่ะเป็นไฟบัว
โอ้ย ว่าทั่วคือหมานแต่โฟนมาเข้ากล้องเนี่ยนะ
นี่นี่ตัวหนึ่งนี่นี่
ว่ามันสองตัวดิว่ามันกับเครื่องโลกคนบ่
พุ่นตัวหนึ่งนั่นนั่นนั่นพุ่น นั่นเมียเอื้อนละ
ไป โฟนมา สัมผัสโทรมาห่างหนูคือมาหาเกากบจังซี่
โอ้โคตรหลาย นั่นอุ้ยลงน้ำอีกแล้ว
โฟนมาเนี่ย <laughs> มึงผ่านโฟนดู ว่าทั่ว เป็นหยังมันคือเหลี่ยมตาครับแต่หันหลังมาใส่มึงกัน กบหน้าครับพี่น้อง <laughs> ปาดมันบ่แล่นเลยมันถือไฟจ้องตานั่งอยู่ซื่อแล้วยกขึ้นมึงอีก เสือใส่ถุงใดประเทศนี้
มันมีถุงใส่
โอ้ยตายตายเดี๋ยวถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย
โอ้มันมีหนูเรียนเลยวะ
โอ้ได้กบมันก็มาครับแล้วล่ะ อ่ะพอเอายกขึ้นยกขึ้น
โอ้นี่กบกบหน้าแท้นี่
เพื่อนยกขึ้น นี่ มายามหนูยังไงเด็กกบใหญ่ครับพี่น้อง การโฟนก็เลยมันเดี๋ยววะ
พูดน่ะสองมือสองตีน
เพื่อนน่ะ เต็มมือ
เอาพูดเอานี่กูใส่หยัง
เอา ก็ไม่ได้ถุงเขียวอ่ะ โอ้ยหากินหมันเถอะวะ นายพรานไหม ว่าห่างหนูพอกบเต็มเลยวะนี่ไหม
เออกูจะใส่เอาพูดเอาถุงเขียวมาใส่เอาเอาเปิดเอาดัก
อ่าทุมาตรฐานค่ะ
ของยังไม่ดีดิ อืม
อ๋อคือเกี่ยวบ่ได้
ฝุ่นตัวหนึ่ง โอ้ครบหลายแต่ว่า นี่ต้องมาจัดที่เงียบสักมือซะแล้ว
นั่นเดี๋ยวมองมันนะ
นี่กบหน้าอยู่นี่ เห็นปะ
มันออกโดนโดนเป็นกบหน้า เอาคือเอา
หาเกือบก่อน
ว่ามันเครื่องโล่แล้วบ่
เฮ้ยเป็นกิโลแล้ว
<laughs> คือสิหมานแท้เนาะบัดนี้
เกือบที่ไหนวะ บ่ส้นบ่ยั่งเลยวะ
มันยังบ่แหลมอยู่
คลิปนี้ปิดที่กบมันบ่นี่บ่ได้ปิดที่หนูมันบ่นี่
โอ้คน กบหลายพุ่นอ่ะ สองสามตาพุ่นนี่
แล้วนี่ดีดวะ
การพ่นว่าสิมาจัดกบไว้ซั่นครับ
นี่หน้าแท้ บอกเลยนี่หน้าแท้ นี่ใช่ละ ไม่ถุงใส่หนูเลยนี่แบบ
ใส่น้ำกันนั่นนะ
เออนี่ตกสาง
เอากลับถึงเก้าขึ้นนี่ไม่ต้องลื้อน้ำ
จบเลยบ่นี่
คุณครับอยู่ทางเทิงนอนอีก
โอ้ยใช่ใช่ ไม้นี่ยางลงมาเลาะซื่อๆเลยนี่
ไอ้นี่ยางแล้วว่าเอากบ คลิปนี้คลิปจับกบกับ <laughs> ก็ไม่คลิปยามหนูใส่เอามึงผลง่ายกันนะการพ่น โอ้โห โลโลบ่ จากน้ำหนักมือสั่งนี่ ถึงบ่
สูสีละโล
ขันยางไปในไหหน้านี่ได้
นั่นตาตัวหนึ่ง
ได้หลายกว่าโล
นั่น
คุณเอาตัวหนึง
คันสิเอาฝุ่นตาเหลี่ยมมงมงเมียงเต็มไหหน้าอยู่ กบขึ้นมาหลายครับให้
เดี๋ยวต้องจัดให้แหบซะแล้ว
อ๋อขันเขาเงียบสิว่าเต็มพุ่นบ่นี่
เฮ้ย
ขันตัวใหญ่ปะนี่ เย้เจอแรงหนูกบแล้ววะทีนี้ โอ้หาปานพูดไป คลิปแรกแหกมันก็จัดกบเลย <laughs> กบเอียงนี่พ่น
เป็นกบเลี้ยงว่ะ
มวยกบกลางทงขี่มาบ่ไกลปะนี่
ฮะนั่นดิ
เจ้
เห็น
นั่งตรงวงเตงเมงอยู่วะนี่ไหม
ที่เขามาใส่กบ กบหน้ากับนี่
อืม
แต่ว่าออกออกโดนจะเป็นกบหน้า
หายคิดถึงพานโพ่นครับคลิปนี้ ดิดหนีพานโพ่นคาหนูอยู่ตอนนี้
พยายามชนะคนห้องเอิดห้องผมวันแล้วไปห้องเอิด
จัดไปไอ้ที่ลบเมียมออก เพื่อสิ ติดตามการ ออกล่าพานโพ่นปีนี้ สองพันยี่สิบ
อันนี้ ไม่ได้ไปใจถือเดี๋ยวไปใช้จู่ให้
โอ้โห มันมันมีปลาไหลอยู่บ่
นี่เฮียนกันนี่ได้ปะไร
ไกลบ่นี่
นะนี่ นี่นี่โน่นนี่โน่น
บ่ไกลบ่ขี่รถไปบ่ไกลบ่ ติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง ผลงานงามๆผ่านพ้นมือนี่ ฮ่าฮ่า เฮ้ยฟุกฟุกนี่เขาเอื่นมากินฟุกหากินหมาน ไปครับติดตามคลิปต่อไปครับ